สนับสนุนโดยสินธรบุฟเฟ่
นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นต้องสินธร
น้ำสลัดแซนด์วิชโบราณ
ตราหินวะ
โจ๊กนินจาตลาดคลอง16
โจ๊กธรรมดาแต่ความอร่อยไม่ธรรมดา
อัสสลามุอะลัยกุมครับผมสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับสามารถฝากร้านไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมบังเนี่ยจะมาทำหน้าที่เป็นสามีที่น่ารักเว้ยทุกคนพาลีนาหอกสังขารมาจากรามคำแหง53มาที่นี่นะครับตลาดนัดฐานเพชรนนท์ครับผมลีนาเขาไปดูไอ้นี่เว้ยไอรีวิวของร้านดองบังใน Facebook อ่ะและเกิดว่าอยากกินขึ้นมาปกตินะวันนี้เนี่ยบังจะไม่ไปไหนเว้ยจะตัดคลิปนอนอยู่ห้องแต่ว่าลีนาอยากกินด้วยความเป็นสามีที่น่ารักก็เลยหอกสังขารพาลีนามาเขารักตัวเองมากขนาดไหนในตัวเองรู้ไหมเนี่ยฮะ
ต้องมาอยู่แล้วแหละ
ทำไม
เขาบังคับขนาดนั้น อยากกิน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตลาดเลยดีกว่าครับผมว่าร้านนั้นน่ะอยู่ไหนอันที่จริงแซลมอนมันก็เหมือนกันนะกินหน้าปากซอยไม่ได้เหรอ
อันนี้เขาดูสดอ่ะ
อันนี้เขาดูสดอ่ะ
ดูฉ่ำอ่ะ
เนี่ยแหละครับเหยื่อโซเชียลมีเดียก็งี้แหละ
นี่กับบังเนี่ยเดินหากันทั้งตลาดเลยครับผมไม่มีไม่เจอเลยครับร้านดองบังเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอเดินจนไขมันสลายละลายไป2 ลิตรกว่ากว่าจะรู้ว่าชื่อร้านในเฟซกับหน้าร้านเนี่ยใช้คนละชื่อกันในเฟซเนี่ยชื่อดองบังแต่หน้าร้านเนี่ยชื่อบังดีนแซลมอนสดโอ้โหหาตั้งนานและบังไม่ใช่คนแรกนะที่หาร้านไม่เจอเนี่ยลูกค้าบางคนก็หาไม่เจอเหมือนกันไม่แน่ใจว่าเป็นร้านเดียวกันหรือเปล่าแต่เห็นเจ้าของร้านเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกนิดนึงเนี่ยจะเปลี่ยนให้มันตรงกันแล้วครับตอนนี้ยังรักชื่อนี้อยู่ใครผ่านไปแถวนั้นเนี่ยหาร้านไม่เจอไม่แน่ใจเนี่ยก็ไม่ต้องมองหาชื่อร้านดองบังก็ได้ครับผมให้มองหาร้านอัสมีนาไก่สดแทนเจอไก่สดที่ไหนปลาสดก็อยู่ที่นั่นแหละครับเขาจะอยู่ติดกันตลอดเลยที่ร้านเนี่ยจะมีทั้งแซลมอนที่แล่เป็นซาชิมิให้พร้อมทานหรือจะเป็นชิ้นใหญ่สำหรับทำสเต็กก็มียกเป็นตัวเลยก็ได้ปูอัดกิมจิยำสาหร่ายน้ำจิ้มซีฟู้ดมีทั้งพริกเขียวแล้วก็พริกแดงกุ้งดองแซลมอนดองหอยโอตาเตะดองนำเข้าตั้งใจมาซื้อแซลมอนแต่ใครจะใจโลเลแวะไปซื้อไก่สดด้วยทางร้านเขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับผม
แล้วตอนนี้เราก็ได้เสียตังค์เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมหอบมาเยอะมากเดี๋ยวเรากลับไปกินที่บ้านกันเลยดีกว่า
แล้วตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่อันนี้ก็คือของทั้งหมดที่เราซื้อมานะครับกระปุกเล็กๆอันนี้นะครับสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นหอยเชลล์โอตาเตะแล้วอันนี้ก็จะเป็นกุ้งดองอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกอันนี้ก็จะเป็นแซลมอนนะครับผมนี่ อันนี้ของฟรีเขาบอกว่าน้องสาวเขาหรือว่าใครนะน้องสาวหรือพี่สาวเอาเป็นว่าคนที่ให้ผมมาเนี่ยนะขออย่าซาก็เราคอยรอนนะครับผมได้มากินกับไอ้นี่พอดีเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดของที่ร้านนะครับจะมี2อย่างนะครับผมซีฟู้ดที่เป็นแบบน้ำจิ้มสีแดงแล้วก็จะเป็นแบบน้ำจิ้มสีเขียวรสชาติมันต่างกันไหมหรือว่ามันต่างกันแค่ชนิดของพริก
ต้องลอง
ต้องลองใช่ไหมอะไรอะไรก็ต้องลองเป็นหนูลองยาหรือไงก็ไม่รู้
ให้เขากินไหม แง
ก็ถ้าตัวใส่ผ้าคลุมหัวเขาให้ตัวมันนั่งกินแล้วแต่ตัวไม่ใส่ผ้าคลุมหัวไง และตัวของปลาแซลมอนนะครับผมเราก็เอามาทั้งหมด2แพ็คเลยนี่มีตัวนี้ด้วยตัวนี้เขาเป็นตัวอะไรนะตัวท้องใช่ปะลีนาบอกว่าอันนี้อร่อยเดี๋ยวนุกเกอร์จะกินให้หมดเลยแล้วก็จะมีสาหร่ายญี่ปุ่นแล้วตรงนี้ก็จะเป็นกิมจินะครับผมแล้วก็อันนี้ไข่กุ้ง
ท้อง
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แซลมอนดองก่อนเลยดีกว่านะครับนี่วิธีแกะก็คือดึงฝาขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เขาทำเป็นเหมือนแบบไอเนี่ย ใครเคยกินพวกเงาะกระป๋องบ้างปะมันเป็นฝาเหมือนคล้ายๆพวกเงาะกระป๋องเลยเว้ย อันนี้ก็ อุ้ยตกใจ แซลมอนที่เขาให้มาด้านในนะครับผมโอ้ชิ้นก็พอกินอยู่นะมีหลายชิ้นอยู่นะชิ้นใหญ่อยู่นะ
ชิ้นใหญ่เลยแหละ
ชิ้นใหญ่มากนี่
ไหนตักมัน
ชิ้นใหญ่มากเลยครับนี่ชิ้นก็ประมาณนี้ อันเนี้ยปกติอย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมว่าผมอ่ะไม่ค่อยกินพวกปลาดิบหรือว่าของดองอะไรเท่าไหร่แต่โบราณอ่ะเขาบอกว่าคนเราอ่ะเวลารักกันอ่ะมันจะปรับตัวเข้าหากันเว้ยเนี่ยแบบรักลีนาเต็มขั้นแล้วอ่ะปรับตัวมากินแซลมอนดองกับลีนาได้อ่ะลีนาดีใจปะ
ไม่มีคนแย่ง
เป็นเรื่องเดียวที่ลีนาไม่ชอบนะครับผมถ้าแบบผมอ่ะทำอะไรเหมือนลีนาเนี่ยไอเนี่ยไอเรื่องแซลมอนเนี่ยเรื่องเดียวเลยที่ลีนาไม่ชอบลีนาดูดิ
โอ้ยหยด
หยดแล้วยังไงหยดแล้วลีนาก็เช็ดอยู่ดีอ่ะ งั้นก็ให้มันหยดหยดไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอกอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นพริกเขียวนะครับผม นี่โอ้หยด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 บิสมิลลาห์ มันลื่นลงคอไปเลยว่ะตัว ลื่นลงคอไปเลยอ่ะ เคยเห็นแบบปลาไหลที่มันสไลเดอร์ลงจากสไลเดอร์อีกทีปะ ไม่ต้องเคี้ยวเลย กัดปุ๊บไหลลงคอปั๊บ ทำไมทำแบบต้องทำปากตามอย่างนี้ด้วย ดังบุ้มเลยอ่ะอุ้ย <laughs> ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย
แพ็กเกจเขาดีเนอะ
แพ็กเกจดีมากแน่นหนาอันนี้ก็จะเป็นตัวหมึกดองนะครับผม มันจะบุ้มแบบเมื่อกี้อีกป่าวะ อุ้ย ไม่ได้ไม่ดีนะที่แบบว่ามันดันอากาศตุ้มออกมาเมื่อกี้แสดงว่าเขาอัดดีแต่คนกินอย่างเราอะตกใจ นี่โอ้โห
โอ้ยเป็นเส้นเลย
เป็นเส้นเลยชิ้นใหญ่ ใหญ่มากอะดูดิ ชิ้นใหญ่น่ากินมาก ต้องเหมือนเดิมใช่ปะ
ใช่
อยู่กับลีนาแล้วเขากินของดองเก่งขึ้นเยอะเลยอะคนเรามันรักกันก็งี้แหละเนาะ ไม่พูดด้วยเลยเว้ยพอแบบแย่งของดองมัน <laughs> ไม่พูดด้วยเลยไม่คุยด้วยเลยอันนี้จะเป็นตัวสาหร่ายญี่ปุ่นนะครับแล้วเราก็เหมือนเดิมตามสเต็ปนี่ไข่กุ้งอันนี้เดี๋ยวเราจะกินกับซีฟู้ดแดงนะครับผม ของดองก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย รู้แล้วว่าทำไมลีนาชอบกิน มันอร่อยนี่เอง พอเริ่มชินแล้วมันก็เริ่มอร่อยว่ะ นี่มีกิมจิด้วย
โต๊ะก็คือดุกดิกดุกดิกดุกดิก
อันนี้คือเป็นความยากในการรีวิวมาก ต้องต่อโต๊ะ2ตัว ต้องกิมจิ
หอมอ่ะ
อร่อยว่ะลีนาเขารู้แล้วว่าทำไมลีนาชอบกินของดอง
สรุปคอนเทนต์นี้จะซื้อให้เขาไม่ใช่เหรอ
เขาซื้อให้ตัวไงเขาพาตัวไปเดินทางไปดันด้นเสาะแสวงหาเสียเวลาเดินทางไปชั่วโมงนึงเดินทางกลับชั่วโมงนึงแต่พอมาถึงบ้านปุ๊บตัวอาบน้ำเสร็จขี้เกียจใส่ผ้าคลุมหัวเขาก็เลยต้องมากินนี่ไงเขาไม่ได้อยากกินหรอกแต่ว่า เพื่อลีนาเขาทำได้อันนี้เป็นน้ำที่เขาให้มานะครับผมจำไม่ได้ว่าน้องสาวหรือว่าพี่สาวนะครับฝากมาให้ชิม เข้มข้นลงคอเลย อร่อยครับอร่อย
แล้วกล่องเขาเขียนว่าอะไร
<laughs> เขาอุตส่าห์ยังไม่โฟกัสกองอะพยายามอ่านมันอ่านไม่ออกจริงๆมาเขียนว่าอะไรเนี่ยชงมือชาตือหรืออะไรก็ไม่รู้ดูดิ ผมพยายามอ่านเลยนะครับแต่ผมอ่านลายมือไม่ออกจริงๆเลย เขาไม่ได้จะแบบทำให้เราอ่านหรอกเขาจะทำแบบแนวเชิงงานอาร์ตอะงานอาร์ตอะ และเมนูนี้นะครับผมคุณผู้ชมก็คือกุ้งดองนะครับนี่กุ้งดองมันมีหลายตัวมากเลยนะเนี่ยอยากจะเทมันนับเหลือเกินว่ามีกี่ตัวแต่เดี๋ยวคลิปมันยาว <laughs> เอาแค่นี้แล้วกันรู้แต่ว่าอัดแน่นแล้วก็เต็มกระป๋องเลยนี่มีเต็มกระป๋องเลยครับผม
จริงๆถ้ามันก็ถ้าจะเพิ่มข้าวญี่ปุ่นก็โอเคแจ๋วเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าตอนกลางคืนไงเราสองคนไดเอทลดความอ้วนอยู่ก็เลยไม่เอาข้าวญี่ปุ่นมาเอาแค่นี้แหละใช่ไหมแค่นี้ไม่อ้วนหรอกเนาะ
ใส่กิมจิไปด้วย
ใส่กิมจิด้วยลีนาชอบบังคับให้เขากินอะไรพวกนี้จนเขากินเป็นน่ะแล้วพอเขากินเป็นลีนาก็มาโวยวายพอเขามาแย่งตัวก็มาโวยวาย เนี่ยครับผม เรื่องว่ะ ผมจะบอกอะไรให้นะทุกคนลีนาเขาบอกให้ผมรีวิวแค่กล่องละชิ้นก็พอเพราะว่าที่เหลือเขาจะกินผมก็อยากกินให้มันมากกว่า1ชิ้นนะ แต่ลีนาไม่ให้ไง หลังรีวิวเสร็จอันนี้ตัวจะกินส่วนเขากินอะไรมาม่าผัดและของดองเมนูสุดท้ายนะครับผมก็คือหอยเชลล์โอตาเตะดองนะครับ
โอตาเตะเห็นเขาบอกนำเข้าด้วยนี่
ใช่โอตาเตะนำเข้าเลยนั่งเครื่องบินมาจากสุวรรณภูมิเลย นี่อุ้ย
อ๋อเหรอกระเด็น
โอ้ยไอโฟนกู โอ้โห อุ้ยน้ำดองเต็มกล้องเลยนี่
อุ้ยชิ้นใหญ่มาก
มีเป็นชิ้นเลยครับผมหอยเชลล์โอตาเตะนะครับหอยเชลล์
โฮ โฮ
โอตาเตะนะครับผม
โฮ
อะไรวะ
โฮตาเต
โฮตาเตะเขาก็บอกหอยเชลล์โฮตาเตะ
ก็บอกโอ
หอยเชลล์โฮตาเตะนะครับผม จะถามอะไรวะ เขาก็พูดถูกเลยนะว่าโฮตาเตะอะหอยเชลล์โอตาเตะ
โอตาเตะโอตาเตะโอตาเตะ
แล้วมันเขายังไม่กดหยุดเลย แล้วก็เถียงกันอ่ะเอาเริ่มต่อ
โฮตาเตะ
เออ
นี่คือ ถูกไหม
เออ
อันนี้ก็เป็นหอยเชลล์โอ
ไหนนะ
อันนี้เป็นหอยเชลล์โฮตาเตะนะครับผมวางลง อันนี้แบบ ไม่กินกับน้ำจิ้มได้ไหมอยากกินแบบอย่างเงี้ย
ลองลอง
เหมือนเขาทำน้ำดองมาอร่อยอ่ะไม่ต้องพึ่งซีฟู้ดก็ได้ นี่อันนี้เป็นน้ำดองเปล่าๆนะ น้ำดองออกเค็มๆอ่ะ ปกติน้ำดองมันต้องออกเค็มๆปะ
เค็มๆหวาน
เขาไม่รู้อ่ะเขาไม่ใช่สายนี้เขารู้แต่ว่ากินได้อยู่อร่อยเลยและเมนูสุดท้ายนะครับผมก็คือแซลมอนสดนะครับ เขาขออันนี้อันนึงนะ
ๆเอาแค่ครึ่งเดียวพออันนั้นอ่ะครึ่งเดียว
ลีนาก็รู้ไม่ใช่หรอว่านุกเกอร์เป็นคนถ่ายคลิปอยู่
ของดีมีน้อยอ่ะ ตัวเอาอันเดียวพอ
นุกเกอร์เป็นคนกิน
เอ้ยเอาครึ่งเดียวตัวเดี๋ยวเขาตัดให้
ผู้ชมเขาบอกให้นุกเกอร์กินแบบนี้มันจะได้ดูอร่อยอร่อย
อ๋อ
นี่
ชิ้นโปรดด้วยนะ ตัวเอาแค่ครึ่งเดียวนั่นอ่ะกัดแค่ครึ่งเดียว
ตัวมันเข้าไปแล้ว อุ้ย
เอาละ อ๋อเหรอรู้รักตัวเล็ก
คือโต๊ะมันต่อกันสองตัวอย่างเงี้ยเพื่อแบบให้ได้มุมอ่ะ เมื่อกี้ราดน้ำจิ้มไปยังวะ ลืมเลย
ไม่รู้
มัวแต่กังวลโต๊ะลืมไปเลย นี่สองน้ำจิ้มไปเลยทีเดียวเลย
เอาไว้ให้กล้องดูหน่อย
นี
โชว์
่
นะ
ช่ำช่ำไปด้วยน้ำจิ้มสงสัยราดเกินแน่เลยวะเนี่ย
อ่ะไป อ๋อเหรอ
อร่อยว่ะ
เออเออลองเออลวงหมด
พอกินเป็นแล้วมันอร่อยว่ะ
ไม่ต้อง อันนั้นเอาไว้ให้เขาเออเออแล้วก็กินเนื้อไปเลยชิ้นหนึ่งเขาให้ชิ้นเดียวพอ เนื้อ
มีใครอยากเห็น challenge ที่ผมกินหมดนี่ไหมครับ
ไม่
ทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับเพราะว่าผมกินต่อจากนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมีปัญหาทะเลาะกับลีนาเดี๋ยวคืนนี้นอนหันหลังให้อีกไม่ได้ เอาแค่นี้แล้วกันสรุปนะครับผมโดยรวมก็คืออร่อยครับไม่ผิดหวังที่ถ่อไปถึงที่นู่นนะครับอร่อยมากแซลมอนฉ่ำสดน้ำดองอร่อยกลมกล่อมแล้วก็แซลมอนเนี่ยแซลมอนดองนี่มันสุดจริงๆเลย
แล้วมันเด้งอ่ะเนื้อกุ้งมันเด้งมันกรอบไปด้วย
ใช่มันเด้งแล้วก็มันกรอบบรรยายเหมือนกินเองเลยนะเราเนี่ย
เพราะเขาแค่สัมผัสแค่เขาแค่มองตามองมันอ่ะเขาก็รับรู้แหละ
เดี๋ยวถ้าหากว่าใครอยากจะไปกินนะครับผมมีบริการ Delivery แล้วก็ส่งทั่วประเทศด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อนะครับไว้บนโพสต์แล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับผมวันนี้นี่กับบังก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ1 2 3 อัสสลามุอะลัยกุมครับบ๊ายบาย
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อันนี้ก็น่ากินนะเนี่ยอีกสักชิ้นนึงสองชิ้นด้วย
ตัวเอาชิ้นเล็กเอาชิ้นเล็กเอาชิ้นเล็ก